สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC เช้าวันนี้วันที่ 3 ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับผม เป็นคลิปที่ 2 นะครับผม เป็นคลิปที่ 2 ของวันนะครับผม วันนี้เราก็มาพูดกันด้วยเลขดับและก็เลขเด่นนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเลขดับ110หน่วยบนนะครับ110หน่วยบนของงวดวันที่ 16 เดือน 12 2565 นะครับผม ก็จะให้ดับไว้อยู่ที่เลข 4 นะครับ ดับ110หน่วยบนนะครับผม งวดก่อนให้ดับ 9 นะครับ ดับ 9 ก็ 3 ตัวบนออก 8 0 5 9 ไม่มาบนนะครับ 9 ไม่มาบน ก็งวดวันที่ 16 เดือน 12 2565 สูตรเดียวกันหลักการวิธีคิดเหมือนกันนะครับ ก็ให้ดับไว้อยู่ที่ 4 นะครับผม ให้ดับไว้อยู่ที่ 4 อันนี้ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับผม ประจำงวดวันที่ 16 เดือน 12 2565 ให้ดับ 3 นะครับ 3 ดับ110หน่วยบนนะครับ ให้ดับ 3 อันนี้งวดเก่าของงวดก่อนนะครับ ให้ดับ 3 เหมือนกันนะครับ 3 ตัวบนออก 805 3 ไม่มาบนจริงนะครับ อันนี้คือผลรางวัลที่ออกนะครับ ออก 805 เราให้ดับไว้อยู่ที่ 3 ก็ดับผ่านเอาอยู่นะครับผม งวดวันที่ 16 เดือน 12 2565 ก็ยังให้ดับไว้อยู่ที่ 3 เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม อันนี้ก็คือของเก่านะครับ ของเก่า ให้ดับ 4 หวยออก 789 นะครับ ให้ดับ 4 หวยออก 789 อันนี้ก็ให้ดับ 4 นะครับ หวยออก 106 นะครับผม สถิติที่ผ่านมานะครับผม อันนี้เป็นเลขเด่นนะครับ เป็นเลขเด่น เด่นบนนะครับ เด่นบน 4 ตัวมาตัวนะครับ งวดก่อนให้ 0 3 5 7 หวยออก 805 นะครับ ตัวที่เข้าก็คือ 05 นะครับ อันนี้สถิติที่ผ่านมานะครับผม สถิติที่ผ่านมาให้ 3 7 3 4 7 9 3 เข้าบนนะครับ 2 เข้าบนนะครับ 7 เข้าบน 9 เข้าบน 1 เข้าบน 1 เข้าบน แล้วก็ 9 เข้าบนนะครับ 9 เข้าบน งวดล่าสุดนะครับ เข้า 0 กับ 5 นะครับผม ประจำงวดวันที่ 16 เดือน 12 2565 ให้ไว้อยู่ที่ 1579 นะครับ 1579 สำหรับงวดนี้ 1579 ก็เข้า 1 2 งวดเลยนะครับ 1579หวยออก 106 106 นะครับก็เข้า 1 นะครับผม ก็มีไปล่างบ้างนะครับแต่ส่วนมากก็เข้าบนทุกงวดนะครับผม ก็ให้ติด 1579 ไว้ 1 ตัวนะครับใครจะดับตัวไหนก็ แล้วแต่นะครับสุดแล้วแต่นะครับผมใครจะดับให้ดับตัวไหนนะครับสำหรับ 4 ตัวนี้นะครับมาอย่างน้อย 1 หรือ 2 ตัวแน่นอนนะครับผม อันนี้เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับอันนี้จะเป็นของใหม่นะครับเป็นของใหม่ประจำงวดวันที่16เดือน12 2565นะครับ อันนี้เป็นเด่นรองนะครับกันหลุดนะครับให้ไว้อยู่ที่0110นะครับไปกลับนะครับไม่ได้ปักหลักให้นะครับผม0880 0990 3553 4664 8998นะครับผมอันนี้ไม่ได้ปักหลักให้นะครับผม ถ้าว่ามันเยอะอะไรก็ หาเลขดับของใครก็ได้นะครับที่คิดว่าดับ แม่นดับผ่านเอาอยู่นะครับมาตัดมาซอยออกนะครับก็จะเหลือน้อยหางนะครับผม อันนี้ชุดเด่นนะครับชุดเด่น สำหรับงวดที่ผ่านมาก็ ชุดรองเข้า2หางนะครับผมเข้า05แล้วก็58นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผม อันนี้ชุดเด่นสุดนะครับเข้า0880นะครับผมเข้าล่างนะครับผม08เข้าล่างนะครับผม อันนี้จะเป็นเด่นรองนะครับกันหลุดนะครับผมกันหลุดก็จะเข้าบนนะครับ0550แล้วก็5885นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่1เดือน12 2565เพื่อนๆคงจำกันได้นะครับผม ดูกันอีกทีนะครับ อันนี้จะ48 49นะครับ39 58 58นะครับอันนี้เป็น58นะครับผม นี่ก็จะเป็น69นะครับผม ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นมานายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ก็ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งปิ้งปิ้งเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ